ไหนก็ตามที่มีคนได้ทั้ง 80 ทั้ง 70 ความต่างจะเกิดขึ้นถูกไหมคะ ความต่างจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ตามการจัดสรรคะแนนเนี่ยนะคะ จึงมีส่วนสำคัญมากที่แต่ละกองจะต้องไปดำเนินการนะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นรายละเอียดนิดนึง คราวนี้ อย่างที่บอกคณะกรรมการอย่างที่บอกคราวนี้มาดูระดับของการประเมินนะคะ อย่างเมื่อกี้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าระดับการประเมินมีระดับที่ 1 ก็คือระดับประเมินตัวบุคคล ที่บอกว่าทำแบบป.2 นะคะ อันนี้ใช้แบบป.2 นะคะ ระดับที่ 1 ระดับที่ 2หน้าที่ของคณะกรรมการนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็จัดทำประกาศหลักวิธีเกณฑ์ แล้วอันนี้ค่ะ ณ วันนี้ก็คือข้อที่ 2 และที่เราทำก็คือให้มีการประชุมร่วมกันรวมทั้งแสวงหาข้อมูลนะคะ อันนี้ก็คือเราประชุมร่วมกันวันนี้ในส่วนของสนอ.ว่าจะทำอย่างไรเพื่อชี้แจงนะคะ แล้วคราวนี้ เมื่อทำความเข้าใจในส่วนนี้แล้วนะคะ อาจจะมีข้อรายละเอียดเพิ่มเติมที่แต่ละกองเห็นว่าควรจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรก็หาแนวทางกันได้นะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามในชุดของเราเนี่ยสำคัญมาก เพราะเป็นชุดเริ่มต้นในการที่จะทำแบบป.2 ให้ชัดเจนเพื่อจะเสนอตามแบบส1ต่อไปนะคะ เพื่อเสนอคณะกรรมการประจำหน่วยงาน แล้วก็เสนอมหาวิทยาลัยนะคะ คณะกรรมการชุดที่ 2 เมื่อกี้อย่างที่บอกก็คือเป็นที่ประชุมทีมบริหารของเราในส่วนของสนอ.ก็ให้ที่ประชุมทีมบริหารนะคะ เพราะฉะนั้นทุกกองเนี่ยจะต้องรายงานส1มาที่ประชุมทีมบริหารนะคะ เปลี่ยนแปลงจากเดิมที่ประชุมทีมบริหารที่จำเป็นต้องมีเนื่องจากจะได้ลดข้อความรู้สึกที่ว่าไม่แตกต่างหรืออะไรก็ตามนะคะ ชุดนี้ก็ จะเห็นว่า จะช่วยเราส่วนหนึ่งคือลดความรู้สึกไม่เท่าเทียมหรือความรู้สึกอะไรต่างๆ แล้วก็จะต้องชี้แจงได้ว่าทำไมจึงเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ประเมินอย่างนี้มานะคะ ต่อไปชุดที่ 3 ก็จะเป็นคณะกรรมการระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ก็เหมือนกับเรารายงานเพื่อเสนอ ขอให้เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ชุดนี้ก็ไปที่มหาวิทยาลัยได้นะคะ อันนี้ก็เป็น คณะกรรมการชุดใหญ่แล้วค่ะ ชุดของมหาวิทยาลัยที่จะออกคำสั่งเรื่องขั้นเงินเดือนแล้วนะคะ คราวนี้ก็อยากจะให้มาดูการประเมิน competency ที่กลับเข้ามาใหม่นิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้สายวิชาการไม่เป็นไรก็ใกล้เคียงกันนะคะ การประเมิน competency ที่กลับเข้ามาใหม่เนี่ยเราก็จะพบว่าจะมีอยู่ 3 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 ก็คือเป็น core competency ซึ่งเป็นสมรรถนะหลักที่พวกเราทุกคนต้องประเมินโดยมี 5 ตัวเลือกนะคะ ก็จะมี อันนี้ค่ะก็จะมีด้านจริยธรรม ด้านมุ่งเน้นผู้รับบริการ ด้านการทำงานเป็นทีม ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็ด้านแรงจูงใจสู่ความสำเร็จนะคะ นี่ 5 ตัวเลือกนะคะ ส่วนข้อที่ 2 ก็เป็น manager นี้สำหรับผู้บริหารนะคะ คนที่เป็นหัวหน้างานกับเป็นผอ.กองต้องเลือกข้อนี้ด้วยนะคะ และส่วนที่ 3 ก็เป็นเรื่องของฟังก์ชัน ก็คือลักษณะด้านวิชาชีพก็ต้องเลือกด้วย คนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเลือกจากข้อ 3 มา 3 ตัวนะคะ ส่วนผู้ปฏิบัติก็3 มา 3 ตัว เพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยต้องใช้ การประเมินสมรรถนะเนี่ยมา8ตัวนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะก็ใช้8ตัวนะคะ ผู้บริหารนั้นก็เดิมก็บังคับให้เลือก ส่วนที่2กับส่วนที่3มาแต่ตอนนี้เขามีและหรือก็น่าจะเป็น พอใช้และหรือนี่ก็เลือกได้เลือกจาก3อย่างเดียวเลยก็ได้นะคะแต่เลือกจาก2 3ด้วยก็ได้นี้ในส่วนของหัวหน้างานและผบ.กองนะคะ <coughs> เลยไปเลยนะคะอันนี้ก็รายละเอียดของคะแนนเมื่อกี้อย่างที่พูดไปแล้วนะคะว่าคะแนน LU นะตามภารกิจอันนี้ก็40แล้วก็60แล้วก็ คุณภาพ60รวมเป็น100 100แปลงกลับมาเป็น80นะคะเพราะว่าคะแนนรวมต้องไปบวก competency อีก20นะคะอันนี้ก็ คราวนี้ทำ LU ก็ทบทวนกันนิดนึงนะคะ LU ก็เราได้ใช้อันนี้มาตั้งแต่ปี48นะคะก็กลับมาทบทวนนิดนึงว่าที่770ที่ได้40คะแนนเนี่ยก็จะมาจากอะไรบ้างนะคะเราก็เทียบว่า6เดือนเนี่ยเราได้840หน่วยก็คือ840เนี่ย LU แต่เราคิดว่าพวกเราทุกคนนะคะทำงานเต็ม8เดือนโดยไม่มีวันลาเลยได้840เนี่ยนะคะก็สูงนะคะก็เราจะให้แค่770โดยให้ทุกคนสามารถที่จะลาได้โดยไม่มีผลต่อ LU นะคะก็คือให้เทียบต่ำลงมาแค่770นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำ โดยมีวันลาก็ตามนะคะเราก็ให้ไว้ที่770เป็นฐานไว้นะคะในส่วนนี้นะคะ ก็ตัดวันออกไป10วันนะคะก็อันนี้เป็นข้อตกลงเดิมเราก็ยังยึดข้อตกลงเดิมนี้อยู่นะคะ ต่อไปคราวนี้ที่จะคุย วันนี้ซึ่งเป็นส่วนสำคัญเนื่องจากว่าการประเมินสมรรถนะเนี่ยเดิมที่เราใช้ตั้งแต่ปี 48 นั้นเราประเมินผ่านระบบนะคะผ่านระบบเครือข่าย ระบบสารสนเทศซึ่งทางศูนย์คอมพิวเตอร์เปิดให้เราเข้าใช้นะคะ แล้วก็เราหยุดใช้ไปเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยให้ตัดคะแนน competency ออกเพื่อไปหาค่า gap เราคงจำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยพยายามที่จะหาวิธีว่าจะทำอย่างไรในการประเมินเนี่ย ให้สามารถมีตัวชี้วัดที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นตรรกะเป็นทางวิทยาศาสตร์นะคะชี้ได้ว่าเท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตัด competency ออกไปเพราะตัว competency เนี่ยเหมือนกับว่าใช้ดุลพินิจมากแล้วกลายเป็นว่าตัวคะแนน เราพบว่าบางคนเนี่ย competency เนี่ยได้20เต็มเลยนะคะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ 99.99 ก็มีคือแสดงว่าคนเนี้ยเข้าประกวด เป็นบุคลากรดีเด่นได้เลยอะค่ะแต่ว่าหน่วยงานไม่ส่งนะคะจริงๆถ้าใครก็ตามที่ดีครบ ทุกตัว competency <laughs> พี่ฝนทิพย์หัวเราะ <laughs> คือถ้าใครก็ตามที่ได้ 99% หรือได้ 100% เนี่ยคุณต้องออกมายืนแนวหน้าแล้วค่ะเพราะแสดงว่าคุณคือบุคคลที่พึงประสงค์ของทุกองค์กรเลยนะคะ ก็กลายเป็นว่ามีข้อโต้แย้งมีข้อท้วงติงมีข้อคิดอะไรกันเยอะแยะเลยว่าจะทำอย่างไรในการที่เราจะประเมิน competency อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจร่วมกันนะคะก็มหาวิทยาลัยก็พยายามทำหลายวิธีนะคะโดยเมื่อช่วงปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามหาวิทยาลัยได้ออกหลักเกณฑ์มาเพื่อให้เราหาค่าแกปคือหาช่องว่างระหว่าง คุณลักษณะที่พึงประสงค์กับคุณลักษณะที่เป็นจริงยกตัวอย่างเช่นหัวหน้างานการเจ้าหน้าที่ต้องการได้คุณอนงในรูปแบบอย่างนี้ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือต้องสวยอย่างนี้แล้วกันนะคะ คุณอนงเข้ามาประกวดเนี่ยสวยอย่างที่ได้แล้วยังถ้ายังมีช่องว่างอยู่แค่ไหน ต้องไปทำศัลยกรรมเพิ่มอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะก็อย่างนี้ก็เหมือนกันค่ะมหาลัยก็วิธีว่าจะทำอย่างไรเราจึงจะพบว่ายังมีช่องว่างอยู่ระหว่างบุคคลนะคะว่าที่เราคาดหวังเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรแล้วคนที่เดินเข้ามาที่เราเห็นเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วจะได้ไปพัฒนาได้ในส่วนนั้นนะคะ เพื่อจะยกให้เขาขึ้นมาเท่ากับระดับที่เราคาดหวังได้โดยไม่เอามาคิดเป็นคะแนนนะคะช่วงแต่เนื่องจากว่ามีปัญหาทางด้าน ไม่ใช่เทคนิคไม่ใช่อาชีวะค่ะ <laughs> ปัญหาทางด้านการทำ dictionary ของ competency เพราะว่าปรากฏว่า dictionary ของ competency เนี่ยไม่ออกเลยนะคะคือน่าจะทำยากนะคะเพราะว่าความ ตัวคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเราซึ่งเป็นหลายหลายร้อยอัตราเนี่ยนะคะน่าจะออกมายากมากแต่ว่ายังไงก็ตามนะวันนี้ก็ออกมาแล้วเราแขวนไว้ให้ดูในเว็บไซต์แล้วนะคะตัว competency แต่ครั้งนี้นะคะครั้งนี้ เข้าใจว่าทุกคนยังไม่ได้ไปกำหนดที่คาดหวังหัวหน้างานยังไม่ได้ไปกำหนดว่า competency คาดหวังคืออะไรเจ้าตัวยังไม่ได้มายื่นข้อเสนอว่าจะทำได้ตามที่คาดหวังไหมนะคะเราก็เลยยังไม่สามารถที่จะหาในส่วนนี้มาได้ก็ทางที่ประชุมทีมบริหารอีกเช่นกันนะคะบอกว่ายังไงก็ตามในการประเมินณวันนี้เพื่อเลื่อนขั้นณ1ตุลานะคะให้ใช้ระบบสารสนเทศไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะคุยต่อว่าระบบสารสนเทศนี้ให้ใช้ต่อเป็นอย่างไรนะคะแต่ณวันนี้เช่นเดียวกันที่เราจะต้องทำ TOR นะคะ เพราะว่าการทำ TOR คือขอย้อนใหม่กลับไปแล้วกันนะคะขณะนี้การทำ TOR กับการรายงาน TOR เนี่ย เราส่วนมากจะมารวบกันทำครั้งเดียวกัน แล้วก็เสนอเพื่อประเมินเลยนะคะจริงๆก็คือไม่ถูกนะคะจริงๆเนี่ยเราต้องทำข้อตกลงกับเหมือนตัวเองเนี่ยต้องทำข้อตกลงกับผอ.กองว่า ในงวดนี้นะคะที่จะเลื่อนณ1เมษายน55เนี่ยณวันนี้ค่ะณวันที่1สิงหาเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างเราจะทำข้อตกลงไว้ตั้งแต่วันที่1กันยาเพื่อให้ผอ.ได้ประเมินเราเป็นระยะระยะมาจนถึงวันที่จะเลื่อนขั้นณ1เมษาว่าเราได้ทำตามนั้นไหมและเราได้รายงานสอดคล้องกันไหมอันนี้เป็นที่ประชุมของทีมบริหารฝากมาอย่างจริงจังเลยว่าเรากลับไปทุกคนจะต้องทำ TOR ณวันนี้นะคะในงวดต่อไปนะคะเพื่อจะได้รายงานณวันที่31มกราหรือ28กุมภาก็แล้วแต่นะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนห่วงแล้วก็จะได้ประเมินได้ณ1เมษายน55นะคะในส่วนนี้ก็ให้ทำความเข้าใจตกลงกัน เพื่อว่าจะได้ดำเนินการไปตามแนวทางที่กำหนดอย่างชัดเจนนะคะ คราวนี้เข้าสู่ระบบก็มาทบทวนนิดนึงว่าถ้าณวันนี้ที่พวกเราทุกคนจะต้องเข้าไปประเมินผ่านระบบ เครือข่ายเนี่ยนะคะ ดำเนินการอย่างไรก็จะมีอยู่นะคะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ไปลื้อกันนิดนึงเพราะว่า คุณอนงได้ทำการวิธีการเข้าสู่ได้ทำเอกสารการเข้าสู่ระบบแจ้งไปทุกหน่วยงานแล้วเราอาจจะเก็บไว้ตรงไหนแล้วก็ได้นะคะก็ลื้อนิดนึงถ้าไม่ลื้อก็ลองเข้าดูเพราะว่าเข้าไม่ยากตัวเองก็ทดลองเข้ามาเพราะว่าคุยกับอาจารย์นพพรว่า จะเข้าไปใช้เลยได้ไหมอะไรเงี้ยนะอาจารย์ก็บอกว่าเข้าใช้ได้ครับเพราะผมเปิดอยู่ตลอดเวลานะคะก็เข้าใช้ได้แต่ที่สำคัญก็คือขณะนี้มีใครบ้างที่ประสงค์ไม่ใช่มีใครบ้างนะคะต้องหารือกันในหน่วยงานว่า กลุ่มเป้าหมายเปิดต่อนิดนึงนะคะ เราจะมีคือที่เราทำมาเนี่ยนะคะเราจะ ที่ประเมิน360องศา ก็จะมีเนี่ยค่ะเราก็จะกำหนดไว้เลยว่าการประเมิน360องศาเนี่ยนะคะกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่มกลุ่มหัวหน้างานเลือกใครประเมินบ้างกลุ่มผู้ปฏิบัติเลือกใครประเมินบ้าง ชุดเดิมอยู่บางคนอาจจะเกษียณหรือลาออกไปแล้วก็ได้นะคะ หน่วยงานต้องไปทบทวนนิดนึงว่าใครที่เลือกใครไว้จำกันได้หรือเปล่านะคะ จำแฟนเก่าได้ไหมว่าเลือกใครไว้บ้างนะคะถ้าจำได้ก็ จะใช้ไหมจะให้คนเก่าประเมินไหมนะคะถ้าเปลี่ยนก็แจ้งนิดนึงนะคะขอความร่วมมือว่าถ้าประสงค์จะเปลี่ยนก็แจ้งมาที่ การเจ้าที่ด้วยนะคะในส่วนนี้นะคะกลับไปทบทวนนิดนึงนะคะ กลุ่มหัวหน้าเหมือนกันนะคะ ก็จะ ลักษณะว่าเนี่ยค่ะผู้ประเมินยังเป็น360องศาอยู่ก็พูดถึงการประเมินแบบ360องศานี่ก็มีข้อดีหลายอย่างก็คือเพียงแต่ว่าถ้าเรามาตำหนิว่าใช้ดุลพินิจคนประเมินก็ใช้ดุลพินิจคนเลือกก็ใช้ดุลพินิจเพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลกันเพราะว่าอยู่ในกรอบของที่แต่ละคนเข้าใจชัดเจนกันอยู่แล้วนะคะ เมิน competency นิดนึงนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้สมรรถนะหลักก็ core competency 5 ตัว แล้วก็ ที่เกริ่นไปแล้วนะคะก็ด้านบริหารก็เลือกมา3สำหรับผู้บริหาร ได้แล้วก็ด้านสมรรถนะฉะนั้นเลือกมา3เลือกมา2กับ3นี่สำหรับผู้บริหารก็เลือกมา3นะคะหรือผู้ อย่างเดียวเลยมา3นะคะ ในส่วนของ รายละเอียดนะคะก็ ในระบบสารสนเทศรายละเอียดก็เป็นแบบนี้ก็เหมือนกันนะคะก็คือตัวหลักก็เป็นอย่างนี้ค่ะแต่มีข้อย่อยให้เลือกด้วยนะคะ อันนี้ก็ นะคะก็ สำหรับเฉพาะก็มีอยู่นะคะ คราวนี้ ครั้งอย่างที่บอกนะคะก็คือเข้าตามระบบเป็นไร เมื่อกี้ที่ 70% อันนี้ก็คือเป็นหลักเกณฑ์เดิมที่เราใช้ที่มหาวิทยาลัยให้ใช้ตอนที่ไม่เอานำมาผูกกับการเลื่อนขั้น โดยการประเมิน competency เนี่ยนะคะถ้าต่ำกว่า70%เนี่ยต้องได้รับการพัฒนาอย่างเร่งด่วนนี่คือเป็นข้อมูลสำหรับประกอบการพิจารณาครั้งนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วเนื่องจากไปบวกแต่ไม่ได้ใช้เพื่อการพัฒนาตามหลักเกณฑ์มหาวิทยาลัยก็จริงแต่ควรจะจำเป็นต้องนำมาใช้เพราะอย่างไรก็ตาม งวดหน้าที่จะถึงนี้ค่ะที่เราจะต้องกำหนดว่าเราเลือกมา3ตัวอะไรบ้างเนี่ยเราก็ยังคงต้องได้ไม่ต่ำกว่า ประเมินที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่ทำค่าถ้าเราไม่หาค่าแกปเนี่ยจะกลายเป็นว่าเรามีคนที่ได้ 99.99 เราก็ต้องพยายามดึงคนนั้นออกมาเป็น อะไรเป็นบุคลากรดีเด่นนะคะที่จะให้เห็นเป็นตัวอย่างได้อย่างชัดเจนว่าเขาประพฤติอย่างไรเขามีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างไรเขาจึงได้ขึ้นมาอยู่ในระดับแนวหน้าแล้วคนอื่นจะได้เอาเป็นตัวอย่างได้ว่า เขาสามารถทำอย่างไรที่ไม่ให้มีช่องว่างระหว่างความคาดหวังกับตัวเขาที่เป็นนะคะไม่ว่าผู้บังคับบัญชาจะคาดหวังอะไรเขาได้จากเขาหมดเลยนะคะ สามารถทำได้อย่างนี้นะคะก็คือคนที่ควรจะเป็น มาเป็น best ของทุกคนนะคะเป็น best practice ของทุกคนได้นะคะเป็น best ในทางปฏิบัติ best ในคุณลักษณะได้นะคะ best competency ก็ได้นะคะ ต่อไปก็มาดูหลักเกณฑ์ของเราแล้วล่ะค่ะทีนี้เมื่อกี้เป็นหลักเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยนะคะหลักเกณฑ์ของเราก็ที่เราจะต้องนำมาใช้ในส่วนนี้นะคะก็ กลุ่มวิชาการเราก็ไม่คุยนะคะเราคุยกลุ่มประเภทบริหารกับประเภทวิชาชีพเฉพาะซึ่งสอดคล้องกับระบบแพ่งนะคะแล้วก็ในส่วนของข้าราชการนั้นอย่างที่คุยเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้ก็คือ เราได้เงินเลื่อนขั้นมา 2.9 ของ ร้อยละ 2.9 ของฐานเงินเดือนของสนอ.นะคะแล้วสนอ.นี่ก็มาจัดสรรลงกองเพราะฉะนั้นแต่ละกองกองใดกองมีเท่าไหร่ฐานเงินของคนทุกคนเท่าไหร่รวมกันคุณเอา 2.9 ไปคูณคุณก็จะได้วงเงินมาตั้งไว้ก้อนหนึ่ง เงินส่วนนี้ที่คุณเอามาได้ก้อนหนึ่งเนี่ยนะคะ คุณก็จัดสรรลงให้กับทุกคนในกองโดยมีเงื่อนไขว่าแต่ละคนได้ไม่เกินร้อยละ 6นะคะสำหรับกลุ่มที่ดีเด่นไม่เกินร้อยละ 6นะเพราะฉะนั้นคนที่ได้คะแนน 90 ถึง 100 อย่างที่บอกเมื่อกี้ได้คุยไปแล้วนะคะก็อยู่ที่กลุ่มร้อยละ 6แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ตั้งแต่ 90 ถึง 100 ทั้ง 10 คนสมมุติว่ากองกิจ 10 คนได้ 90 ถึง 100 หมดเลยทั้ง 10 คน นี้ต้องคุยกันล่ะค่ะว่าคุณจะได้ 2.9 ทั้งหมด ใช่ไหมหรือคนได้ 90 ต้น ได้ 2.9 คนที่ได้ 90 ปลาย ได้ 6% เพราะมันเฉลี่ยได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการไปเฉลี่ยเนี่ยก็คือใช้หลักการเฉลี่ยแล้วแต่นะคะอันนี้ก็อย่างที่บอก